Baby Unicorn proud to present English with ครูฟรอย
สวัสดีค่ะ ครูฟอยอีกแล้วใช่ค่ะครูฟอยอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะกลับมาพบกับคำภาษาอังกฤษที่ทุกคนพูดผิดบ่อยๆทำให้ความหมายเปลี่ยนไป part ที่ สาม กันแล้วนะคะวันนี้ วันนี้นะคะเราก็จะขอเสนอคำว่า rude กับ lewd เอาละสิ ใครรู้บ้างว่าสองคำนี้แปลว่าอะไรกันบ้างนะคะคำแรก rude ที่มีตัว R เป็น letters เริ่มต้นนะคะ นั่นแปลว่าหยาบคายนั่นเองค่ะ You are so rude นั่นแปลว่าคุณหยาบคายมากๆ แต่แต่แต่ความหมายจะเปลี่ยนไปในทางที่ติดเรททันที ใช่ค่ะ ติดเรททันที ถ้าทุกคนไม่ออกเสียงตัว R ให้ถูกต้อง ก็จะกลายเป็นว่า you are so lewd เอาละสิ you are so lewd แปลว่าอะไร นั่นแปลว่า คุณทะลึ่งมากมากไม่ได้นะคะคำนี้สำคัญมากมากเลยนะคะทุกคน เวลาที่เราจะคอมเมนต์ใครหรือว่าเวลาที่เราจะพูดคำว่า rude ตั้งสติก่อนค่ะ และจำไว้ว่าตัว R มาก่อน ฉะนั้น phonics ของตัว R คือ r r เราต้องออกเสียง rude ไม่ใช่ lewd เพราะว่าตัว L มันจะออกเสียง l ถ้าเกิดเราออกเสียง lewd ความหมายเปลี่ยนทันทีเลยค่ะ กลายเป็นว่าเราจะบอกเขาว่า อุ้ยคุณหยาบคายมากค่ะว่า อุ้ยคุณทะลึ่งมาก ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะคะ ความหมายจะคลาดเคลื่อนไปเลยค่ะ คำต่อมาค่ะ คือคำว่า nerd nerd กับ nurse nurse สองคำนี้ความหมายไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงเลย nerd คำแรกนะคะ แปลว่าเด็กเรียนผู้คงแก่เรียนนั่นเองนะคะ แบบว่าใครเคยเห็นเด็กเนิร์ดบ้างที่เราชอบเด็กไทยชอบอุ้ยเนี่ยเด็กเนิร์ดเด็กเนิร์ดก็คือ nerd คำนี้นั่นเองค่ะ ที่แปลว่าผู้คงแก่เรียนหรือว่าคนที่มีลักษณะว่าเออตั้งใจเรียนมากๆเลยผู้ที่แบบมีความรู้อะไรแบบนี้ ส่วนอีกคำหนึ่ง nurse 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 คำนี้นะคะ แปลว่าพยาบาลค่ะ ฉะนั้นผู้คงแก่เรียน nerd กับ nurse ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันยังไงคะ ตัวท้ายนั่นเองค่ะ ตัวท้ายคำแรก nerd จะลงด้วยตัว d และเสียงตัว d phonics คืออะไรคะ d d nerd ใช่ค่ะ ต้องออกเสียง d ให้ได้ยินด้วยแต่ไม่ต้องชัดเกินไปนะคะ เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราตั้งใจทำใช่ ส่วนคำที่สองก็คือ nurse ตัวสุดท้ายก็คือ se นั่นเอง เราต้องออกเสียง s s nurse แปลว่านางพยาบาลค่ะ โอเคค่ะ มากันที่คำสุดท้ายคำนี้ตัว R เจ้าปัญหากับตัว L มาอีกแล้วนะคะคำว่า royal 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 คำนี้แปลว่าพวกเอ่อราชวงศ์ชนชั้นสูง ความแบบว่าอะ queen เนาะอะไรอย่างนี้แบบเจ้านายฉันเจ้านาย ฉะนั้นคำว่า royal นั่นแปลว่าชนชั้นสูงนั่นเอง แต่ถ้าเปลี่ยนจากตัว R ที่เป็นตัวเริ่มต้นเป็นตัว L นั่นคือ loyal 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 คำนี้แปลว่าความซื่อสัตย์นั่นเองค่ะ หรือว่า loyalty นั่นแหละที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ฉะนั้นเวลาที่เราจะบอกใครสักคนว่า oh you're so loyal นั่นแปลว่าโอ้คุณซื่อสัตย์มากๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าดันผิดเพี้ยนไปพูด phonics ตัว R ขึ้นมา you're so royal นั่นแปลว่า คุณแบบมีแบบชนชั้นสูงมากเลยนะคือแบบมันไม่ make sense เลยใช่ไหมคะ โอเคค่ะ หวังว่า part ที่ สาม นี้จะยิ่งทำให้ทุกคนนะคะ ตระหนักถึงความสำคัญของการออกเสียง phonics ที่ถูกต้องนะคะ ยังไงถ้าสนใจเรียนคอร์ส Phonics Baby Talk อย่าลืมนะคะ มาเจอกับคุณครูที่สถาบันได้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย